มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงพยาบาลศิริราชเปิดจองคิว ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ให้ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงค่ะ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้ออกประชาสัมพันธ์เปิดจองคิว ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในกลุ่มผู้ป่วยที่เสี่ยงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับประชาชนทุกสิทธิ์นะคะ ยกเว้นสิทธิประกันสังคมอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงดังนี้ ที่ประสงค์ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ชนิด สาม สายพันธุ์ฟรีที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ หนึ่ง กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มได้แก่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจไตวาย เบาหวาน แล้วก็มะเร็งค่ะ แนะนำปรึกษาแพทย์ที่รักษาก่อนรับวัคซีนนะคะ สอง อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สาม ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะ สี่ โรคทาลัสซีเมีย แล้วก็ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ ห้า โรคอ้วน หรือว่าน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ จองคิวฉีดวัคซีนล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ สอง ช่องทาง ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หน่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันโรคห้อง สี่สามสาม ตึกผู้ป่วยนอกชั้น สี่ วันราชการ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ยกเว้น สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ กรุณานำบัตรประจำตัวประชาชน บัตรโรงพยาบาล โทรศัพท์มือถือ และก็สมุดวัคซีนถ้ามีนะคะ มาด้วยเพื่อติดต่อสอบถาม หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม แปด เจ็ด ค่ะ สอง จองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ ผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนที่สถานพยาบาลอื่นให้ติดต่อลงทะเบียนที่สถานพยาบาลนั้นๆโดยตรงนะคะ ผู้ที่จองคิวแล้วสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามวันและก็เวลาที่จองเอาไว้ค่ะ สำหรับประชาชนและก็บุคลากรที่ใช้สิทธิประกันสังคมโรงพยาบาลศิริราชนะคะ มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ชนิด สี่ สายพันธุ์ปีละ หนึ่ง ครั้ง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จองคิวรับสิทธิ์ฉีดวัคซีนล่วงหน้า ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ถึง สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ สอง ช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หน่วยตรวจโรคประกันสังคม ตึกนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ชั้น สาม วันราชการ แล้วก็เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ กรุณานำบัตรประจำตัวประชาชน บัตรโรงพยาบาล โทรศัพท์มือถือ แล้วก็สมุดวัคซีนถ้ามีนะคะ เอามาด้วย ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า แปดสามศูนย์หนึ่ง ค่ะ สอง จองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  นะคะ ผู้ที่จองคิวแล้วสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ตั้งแต่ สาม พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามวันและก็เวลาที่จองเอาไว้นะคะ หมายเหตุค่ะ ผู้ที่ไม่ลงทะเบียนจองคิว ฉีดวัคซีนล่วงหน้ามาก่อนนะคะ อาจไม่ได้รับวัคซีนในวันนั้น เนื่องจากว่าวัคซีนมีจำนวนจำกัดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้นค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราและคนอื่นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ